เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดถ่าน นี่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ นี่ เห็ดถ่านสวยๆ เห็นบ่ เปิดให้เบิ่งก่อนพี่น้องนะ เปิดให้เบิ่งแล้วจึงจะเอา นี่ เห็นบ่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง มา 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 นี่ สวยๆ เห็นไหมพี่น้อง เห็ดถ่าน นี่ นี่ เยอะแยะเลย นี่ นี่ ดูหน้าคนหน่อยนะพี่น้อง ดูหน้าคนหาหน่อย นี่ สวยๆ พี่น้องเอ้ย นี่
เห็ดถ่านเนี่ย นี่ เห็ดถ่าน
ดอกสวยๆ นี่ หน้างัว หน้างัว ผู้ ไปทางพุ้นนำ ผู้ หลายแท้ เยอะแยะเลย
มาได้
มัน มัน มัน
เอาเห็ดนะกู นะกู พุ่นกูพี่
ผิดเลยเหรอ โอ้ เหยียบมุนอย่างเงี้ย พาไปถ่ายเหยียบมุนเลย มุน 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 ย้ายลงมา เห็ดดินก็เห็น เห็ดบดก็เห็น พูนนะ เห็ดบดพูน เห็ดบดเต็มต้นไม้นี่ พี่น้องเอ้ย พูน ลามขึ้นพูน พูน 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 โอ้ย ลงไปเบิ่งพี่น้อง ได้ฮอดเห็ดบด เห็ดถ่านเราก็ได้ โอ้ย มันอีหลีพี่น้อง
เอารถไถมามือ
พูน เห็ดบด ผู้ของแท้ ของแท้แน่นอนเลย พูน พี่น้องเอ้ย เห็ดบด พูน สวยๆ งามๆ โอ้ย เจอทุกเห็ดนะจ๊ะวันนี้
สมแม่น มันคือฝนคือสิตก
พี่น้อง เราจะพักกินข้าวกันนะจ๊ะ แน่ พักกินข้าวกันซะก่อนแล้วค่อยหาใหม่ โอ้ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็ดอะไรน่ะผู้ โอ้ย โอ้ มีแต่เห็ดกับเห็ด โอ้ หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง พักกินข้าวก่อนแล้วค่อยจะหาใหม่นะจ๊ะ นะ บู้แข็งแท้นะ
นี่มีด เดี๋ยวนึกว่าหินเลยหรอก
เฮาสิมากินผลไม้ป่ากันนะจ๊ะพี่น้อง นี่ หมากชมพู่ป่า มีผู้ใดเคยกินอยู่บ่พี่น้อง ชมพู่ป่า โอ้ โอ้
อายนะ แฮงกินคักอายนะ กินหมากชมพู่ป่า
แม่น
โอ้ย บูดหน่อย
โอ้ย ตายบาดนี้ ยุยลงบาดนี้ตัวสิแกนเด้อ
นี่โนนมัน
ถ้าบ่มักแจ่วมะขาม
โอ้ แจ่วมะขาม
อร่อย อร่อยนะจ๊ะพี่น้อง
อายมักแง่ว